พ่อก็ได้ยินความตัวนี้ก็ถือว่า
พอก็
บ่มีบันเทพความภูมิใจและดีใจของพ่อ
ดีใจเนาะเนาะ
อันนี้ชั้นนี้ไกลทำได้ก็พ่อสิไปให้แท้ละ
เลย
พ่อก็ความใฝ่ฝันของพ่อก็อยากให้เป็นความจริงอยากได้มาได้ก็
แม่นแม่ว่าเฮาก็เนาะพออายุหลายแล้วเนาะเฮาก็บ่ได้ เฮาได้สมโนเฮาก็ดีใจแล้วคือพอก็
ยกตัวอย่างคือลูกเราจะไปให้เรียนงานใช่กะใครจะถามหาบัตรประจำตัวและสำเนาโขเนาะมันบ่มีแล้วก็ยาก
แม่น แม่น
นั่นนะ
อันนี้เขาถามก็ยังให้น้องได้ก็น้องหันไปรับจ้างก็แบบ ไปนอนในป่าในดงเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ปุกตูบปุกกระต๊อบ
ปุกกระต๊อบนอน
ปุกกระต๊อบนอนอยู่กลางป่าพุ่นแล้วไปเฮ็ดไม้วิกเนาะ
สบายดีท่านผู้ชมพบพอสาวผู้ไทยคนไกลบ้านคือเก่า อีพี่นี่ก็ยังอยู่บ้านน้องตุ่นเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าสาวผู้ไทย เฮ็ดอัน ภารกิจยังบ่สำเร็จแล้วก็สิไปถามมันน้องว่ามันเป็นหยังแน่แบบว่ายังบ่ได้หั้นนะภารกิจก็คืออันสาวผู้ไทยกับพ่อจ้อยอันมีผู้ใหญ่จาก ต่างประเทศท่านผู้ชมเพิ่นให้แลนเต้นเฮ็ดสัมมโนให้น้องท่านผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้ก็สาวผู้ไทยพาน้องไปแล้ว ก็ยังค่าพอเพิ่นยังมีใบยังยืนพอเพิ่นนั่น แม่นบ่เพิ่นอยู่บ้านบางคูนท่านผู้ชม เลยแต่เพิ่นให้ อันมีใบยังยืนหั้นนะว่า เพิ่นหันอยู่บ้านนี่ท่านผู้ชมก็ได้มาแลนเส้นพ่อบ้านเส้นหยังท่านผู้ชมเพราะว่าเส้นพ่อบ้านแล้วแล้วก็เพิ่นจังเฮ็ดออกเล่มใหม่ให้สมโนหั่นเพราะว่าของแม่น้องตุ้นน่ะมันเฮท่านผู้ชมมันเฮแล้วก็สิเฮ็ดเล่มใหม่บัดนี้เฮ็ดเล่มใหม่เลยแบบนี้พอเพิ่นบัด พอนาเพิ่นน่ะนะท่านผู้ชมแบบว่า มาสร้างกับโคกับแม่เพิ่นก็ได้หลายปีแล้วท่านผู้ชมสร้างกับโคกับแม่เพิ่นก็ เลยบัดนี้เพิ่นหันอยู่ฮู้ตัวตนพ่อเพิ่นบัดนี้ท่านผู้ชม ป้าเฮาก็ ไปถามไทยน้ำน้องเบิ่งท่านผู้ชมไป เอาเฮาก็สิขึ้นเฮือนน้องตุ้นขึ้นไปถามพ่อถามแม่ก่อนว่า มันเป็นหยังแน่เฮาจึงบ่ผ่านมื้อนี้เนาะ พ่อแม่ก็นั่งอยู่สบายดีพ่อแม่น้องตุ้น
จ้าสบายดีสาวผู้ไทย
อัน สิถามไทยพ่อกันมื้อนี้นะเฮามาแต่เฮาไปห้องการเนาะ ว่า เฮาก็บ่ผ่านมื้อนี้เพราะว่าเนาะอันแม่อันพ่อหัน มาสร้างกับครัวกับแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ให้มือเอาใบหยังว่าพ่อ
แม่ ใบยังยืดที่อยู่ตัวตนบนอยู่นะ
ตัวตุนเนาะ
เพราะว่าพ่อแล้วบ่ได้อยู่เมืองสิโปนพ่ออยู่เมืองพีนเป็นคนละเมืองแหละ
แม่
แล้วเขาให้เอาใบยังยืนทางเมืองพีนมายืนทางเมืองสิโปน แม่นแต่บ่ว่าคนเมืองพีนนี่นะ
แม่นแม่นเพราะ
เพราะว่าตัวตนนะ ของพ่อนี่ก็แปลว่า ครอบครัวทาง พ่อแม่ของพ่อเนี่ยอยู่เมืองพีน
แต่ก่อนตะกี้หันพ่อแม่หัน อยู่
อยู่สิโปน
อยู่เซโปนนี่เนาะพ่อ
นะแล้วก็บ้านเดียวตอนนี้แหละคนเมือง
โอ้ เลยเพิ่นย้ายไปอัน
เป็น ย้ายไปอยู่พุ่นน่ะเฮา30กว่าปีแล้ว
โอ้ แล้ววันนี้สมโนอันที่อันเพิ่นส่งมาให้นั่น บ่มีฮู้พอบ่ตู่
บ่มีพ่อเขาเฮ็ดใหม่เลย
โอ้เพิ่นเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วบัดนี้เนี่ยโหเก้าหัน
เขาก็เลยเพิ่นเอาไว้อยู่ในห้องการเพิ่นนั้น
โอ้
เมืองที่นั้น
มื้ออื่นนี่พอต้องได้อันแล่นลงเมืองพิงนี่บ่
เดี๋ยว
ต้องได้มื้อเอาใบอันนั้นมายั่งยืนเนาะ
เอาเมื่อไปแล้ว ถามว่า ใบสำมะโคพอตะกี้แล้วมาเปลี่ยนสำมะโคใหม่เอาใบสำมะโคใหม่นี่ไปให้เขาเบิ่งเลย แล้วเขาสิค้นหาตัวเก่าหั่นเขาเอาไว้เลย
โดย
แล้วมีรูปพออยู่นั่นแล้วเขาเอ็ดใบยืนให้แล้วมายืนทางนี้แล้วทางนี้ยังทำเอาได้
โดย
สามารถออก
และออกเล่มใหม่ได้เนาะ
ได้ ออกได้ไหมได้ทีนี้แล้วแบบว่าไปเว้าสิแหละมันบ่มีหยังหลักฐานแล้วเขาแล้วบ่ยอมเฮ็ดให้
แม่นๆคือของแม่นี่
คือของแม่นี่ก็ได้
ได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าแม่หันบอกอัน ประวัติเก่าแล้วเพิ่นก็ค้นหาก็เห็นเนาะตัวอันตัวแม่อันของพ่อนางตุ้นนี่แบบว่าบอกซื้อแล้วเพิ่นก็ค้นหาประเห็น
พ่อแม่เป็นคนอยู่ในนี่อยู่แล้วแล้วมันมีอยู่ในเมืองนี้
คือ
พ่อเพิ่นง่ายแต่นี่แหละ มันบ่มีมาคนหา
แม่ของยังยากแต่พอแล้วแต่ว่าเรื่องยากก็บ่ได้ยากเนาะมีแต่มื้ออื่นก็เฮาลงเอาแต่เช้าก็ตอนบ่ายเฮาก็กลับไปหาเพิ่นคือเก่าเนาะเนาะน้องตุ้นเนาะ
โดย
ของน้องตุ้นนี่กับแม่นี่ได้มาเลิกกับเขาอายก็ มีแต่ท่ารอของพ่อธรรมซุม ของพ่อกับมื้ออื่นก็ลงไปเพิ่นว่าตอนแรกให้อันได้กลับขึ้นมาเนาะเพิ่น
ให้ทันเข้าห้องการ
นัดธรรมซุมเพิ่นนัดว่าคือท่านตอนแรกตอนบ่ายโมงเฮาเพิ่นเฮาการอีก น้องตุ้นก็ดีใจบ่น้องตุ้นได้อันสมโนใหม่บัดนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะแบบว่าน้องก็
โดย
ใกล้สิได้ยังบ่ได้ใกล้สิได้
ใกล้สิได้
อัน ปลอบใจน้องไปก่อนหานะบ่จ้อย
ใกล้สิได้ก็
<laughs>
สิดีใจเลย
ครึ่งทางแล้วเนาะ
โดย
ครึ่งทางแล้วมีแต่รอของพ่อหั่นของพ่อกับมื้ออื่นก็ได้เนาะพ่อเนาะ เฮาก็ได้เฮากับมื้ออื่นเฮาไปต่ออีกท่านผู้ชม
เออ
มื้อนี้ก็เขาไทยกับบ่จ้อยก็มืดมืออยู่นำเขาน้องกับเขาพ่อเขาแม่ก็ เฮาก็ภารกิจเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดหยังก็ให้มันแล้วหมดท่านผู้ชมเอ้ยให้สมบูรณ์หมด เฮ็ดให้น้องก็ เอามื้ออื่นเฮาก็สิได้แล้วเฮาก็ เนาะน้องตุ้นเนาะ
โดย
น้องตุ้นก็สำบายน้องตุ้นอย่าไปเฮ็ดนี่เฮ็ดหันเฮ็ดเวียกก็ท่านผู้ชมเอ้ย
แม่น
ต้องเฮาได้มี ใบสมโน คืออายเพิ่นอีกผู้หนึงก็เพิ่นก็ไปน้ำรถน้ำล่างเนาะอายก็
แม่น
อายเพิ่นก็ยังบ่ได้หันนะท่านผู้ชมว่าไงหมดเฮือนนะเนาะน้องตุ้นยังบ่มีเนาะ
โดยหมดเฮือน
<laughs> ก็เป็นคนบ้านนี้อยู่แต่ยังบ่ได้สมโนเนาะ
แม่น
ก็เฮาก็ยังเป็นคนเทินบัดนี้เฮาก็เป็นคนบ้านนี้บัดนี้ไปใส่เฮาก็มีตัวตนและบัดนี้ คือพอก็มื้ออื่นเฮาก็แล่นไปแต่เช้ากะว่าจักโมงพอไปมื้ออื่นนี่
ไปเอาแต่เห็น นี่แหละประมาณ6 โมง
ພຸ້ນຮອດພຸ້ນຈັກໂມງບັດນີ້?
ຮອດອັນເຮືອນເຂົາແມ່ແຫຼະ ເພື່ອຮອດຫ້ອງການແຫຼະ ເຂົ້າຫ້ອງການແລ້ວທັນເນາະ ປະມານ ່ງຖ້າ ຍັງ 10 ນາທີເຂົ້າຫ້ອງການແລ້ວ ຈະໄປນັ່ງຖ້າຢູ່ໃນປະຕູ.
ນັ ປະມານ 8 ໂມງເຄິ່ງເນາະ ເພິ່ນເຮົາການເນາະ. ແລ້ວພໍຊິໄປນັ່ງລໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ
ນັ່ງລໍ
ວ່າເພິ່ນອັນ
ປະຕູຫ້ອງການ
ເພິ່ນເຮົາການແລ້ວແມ່ນເຮົາໄປນຳເພິ່ນເລີຍ.
ໂດຍ ນຳຫຼັງເພິ່ນເຮົາ.
<laughs> ເພາະວ່າພໍ່ກໍແບບເພິ່ນກໍນັດເວ້ນເນາະ ເຮົາກໍໄປຕາມເພິ່ນນັດນັ້ນແຫຼະ.
ພໍ່ກໍໄດ້ຍິນຄວາມຕົວນີ້ກໍຖືວ່າ
ພໍ່ກໍ
ບໍ່ມີບັນເທບຄວາມພູມໃຈ ແລະ ດີໃຈຂອງພໍ່.
ດີໃຈເນາະເນາະ.
ອັນນີ້ຊ່ຳນີ້ໄກຊ່ຳໃດກໍພໍ່ຊິໄປໃຫ້ເຖິງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄວາມໃຝ່ຝັນຂອງພໍ່ກໍຢາກໃຫ້ເປັນຄວາມຈິງ ຢາກໄດ້ມາໄດ້.
ແມ່ນ ແບບວ່າເຮົາກໍເນາະ ພໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາໄດ້ສຳມະໂນ ເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວ ຄືພໍ່ກໍ
ລູກເຕົ້າຈະໄປເຮັດວຽກງານໃສກໍເຂົາຈະຖາມຫາບັດປະຈຳຕົວ ແລະ ສຳມະໂນຄົວເນາະ ມັນບໍ່ມີແລ້ວກໍ
ແມ່ນ ອັນນີ້ເຂົາຖາມກັບເຮົາອັນນັ້ນໂລດ ຄືນ້ອງຕຸນນີ້ກໍ 18 ປີແລ້ວ ພໍ່ເຮັດບັດປະຈຳໂຕມື້ໜ້າເຫັນເນາະນ້ອງຕຸນເນາະ. ໄດ້ສຳມະໂນມາກ່ອນ ໄດ້ທີລະຢ່າງກ່ອນເນາະນ້ອງຕຸນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືພໍ່ເພິ່ນກໍດີໃຈທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເພິ່ນກໍມາຢູ່ນຳແມ່ນີ້ກໍຫຼາຍປີແລ້ວເນາະພໍ່ເນາະ.
ຫຼາຍປີ
ຫຼາຍປີ ບັດເຂົາເຈົ້າບັດໄປນີ້ໄປຫັ້ນໄປໂຮງໝໍ ບັດຖາມເນາະ ຖາມຫາສຳມະໂນ ເຮົາກໍບໍ່ມີເລີຍ ເຮົາກໍສົມມຸດນ້ອງໃຜເຈັບເປັນນີ້ ເພິ່ນກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາໃບຢັ້ງຢືນພໍ່ບ້ານເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ.
ໃນບ້ານເພິ່ນ
ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ມີເນາະພໍ່ເນາະ.
ຍັງທຸກຍາກ ເພິ່ນເຮັດໃບທຸກຍາກໄງ.
ເອົາລະ ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ອັນລູກກໍດີໃຈນຳ ລູກກໍໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ສຳມະໂນ ເພິ່ນກໍດີໃຈທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເພາະວ່າພໍ່ກໍອາຍຸຫຼາຍ ແມ່ກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍຈະເຮັດເວັ້ນໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າຫັ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຖ້າວ່າຫຼາຍສາວຜູ້ໄທກໍຫາກະເຮັດປີນີ້ລະ <laughs> ລູກກໍຫາກະເຮັດໄດ້ປະມານໄດ້ 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ. ສາວຜູ້ໄທນະມາຢູ່ຊາຍແດນນະ 12 ປີ ຫາກະເຮັດ ສາວຜູ້ໄທກະ ລູກກໍເປັນຄົນເທີນ ມີແຕ່ບ່າວຈ້ອຍຫັ້ນແຫຼະແມ່ນຄົນເທີນຫັ້ນນະ ລູກກໍຫາກະເຮັດນີ້ ລູກກະ ແລ້ວນີ້ກໍຊິພານ້ອງໄປເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວບັດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ໃຫ້ມັນແລ້ວ ເຮັດແລ້ວນີ້ກໍກະດືບໄປຕໍ່ອີກເນາະນ້ອງຕຸນເນາະ. ຈະມີຂ່າວດີຫຼືນັ້ນກະຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນພຸ້ນລະ ເພິ່ນເບິ່ງອັນຄລິບສາວໄທນີ້ກະ ຜູ້ໃດຢາກເຮົາມາຊ່ອຍນ້ອງຕຸນກໍຕິດຕໍ່ມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕິດຕໍ່ມາຊ່ອງສາວຜູ້ໄທນີ້ ທາງລາຍກໍໄດ້ ເຟສບຸກກໍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນ້ອງຕຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວຈະເລາະເບິ່ງເຮືອນນ້ອງຕຸນພ້ອມເນາະ ອັນຖາມເພິ່ນກໍເລາະເບິ່ງເຮືອນນ້ອງອີກເນາະນ້ອງຕຸນ. ໄປ ລຸກເບິ່ງອັນເຮືອນ <laughs> ໃຫ້ພໍອັນເພິ່ນກໍຢາກໄປເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງແດ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາໄປເບິ່ງເຮືອນນ້ອງຕຸນກ່ອນ ຍັງສາວຜູ້ໄທອັນຖ່າຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຣີວິວເຮືອນເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ.
โอ้ น้องตุ่นนอนอยู่ไสน้องตุ่นน่ะ?
นอนอยู่นอก
นอนในนอกนี่บ่?
ແມ່ນ.
ບ່ອນພໍ່ບ່ອນແມ່ເດ້ບັດນີ້?
ຢູ່ທາງໃນ.
ເອີ ຢູ່ໃນນີ້. ໂອ້ ບ່ອນນອນພໍ່ບ່ອນນອນແມ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄືນ້ອງຕຸ່ນນີ້ນອນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົານ້ອງເດ້ ເຂົານ້ອງນອນໃສ?
ນ້ອງກໍນອນນຳແມ່.
ນ້ອງນະນອນນຳແມ່ຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ ສະເພາະນ້ອງຕຸ່ນນະນອນໃນນອກນີ້ເນາະ. ນ້ອງສອງຄົນນະນອນຢູ່ໃນນຳແມ່. ໂອ້ ບັດອ້າຍເດ້ ຜູ້ໄປອັນວຽກຫັ້ນ?
ຜູ້ໄປວຽກຫັ້ນລາວນອນເຮືອນນ້າ.
ໂອ້ ເຮືອນນ້າຢູ່ທາງພີ້ບໍ່? ໂອ້
ທາງໜ້າເຮືອນນ້ອງ.
ໂອ້ ມີແຕ່ນ້ອງຕຸ່ນນີ້ນອນຢູ່ນີ້ເນາະ ກັບພໍ່ກັບແມ່.
ໂດຍ.
ຄັນມື້ໃດອັນນ້ອງຕຸ່ນໄປອັນເຮັດວຽກນະ ມີແຕ່ອັນພໍ່ກັບແມ່ກັບນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງນ້ອຍໄປໃສແລ້ວ ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນນະ?
ໄປຢ້ານເພິ່ນໄປຫຼິ້ນແລ້ວ.
ໄປຫຼິ້ນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂີ້ອາຍເດ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນນະ.
ຂີ້ຄຸອີພໍ່.
ເອີ ຢ້ານປົບ ອັນຄືທາງຫຼັງກະມີອັນຜູ້ໃຫຍ່ຈາກທີມງານຢູ່ເຊໂນທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຊ່ອຍນ້ອງ ແບບວ່າມີຂ້າວມີຫຍັງແດ່ເນາະນ້ອງຕຸ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນໃຜລະມາມື້ນີ້ນະ? ເອີຍ ຖາມກ່ອນ.
ບ່າວບຸນສາລະວັນ.
ນີ້ທີມງານເຊໂນທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ເພິ່ນກໍເອົາເຂົ້າແດ່ ແລ້ວກໍມີໝີ່ພ້ອມເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາຊ່ອຍກັນທ່ານຜູ້ຊົມ. ອາຫານການກິນແດ່.
ມີຜ້າຫົ່ມຜ້າຫອມ.
ຜ້າຫົ່ມພ້ອມບໍ່?
ໂດຍ.
ດີໃຈນຳ ດີໃຈນຳ ດີໃຈນຳນ້ອງ. ເຮືອນຊານເພິ່ນ ເບິ່ງ ເອີ ຊິໄປເລາະເບິ່ງເຮືອນຄົວກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໄປເບິ່ງເຮືອນຄົວນ້ອງກໍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ບ່ອນເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ນີ້ ນ້ອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ອັນນີ້ມັນຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ? <laughs> ນີ້ຂອງກິນທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ບໍ່ນ້ອງໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ. ນີ້ ທາງນີ້ກໍອາຍເພິ່ນນີ້ <laughs> ມາຢູ່ແຕ່ທາງພີ້ເພິ່ນລະອາຍກັບລູກອັນນ້ອຍເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ບ່ອນເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮືອນຊານເພິ່ນ. ອັນນີ້ ແດດກໍສ່ອງໆເຂົ້າມາທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ກໍຫ້ອງນອນພໍ່ແມ່ເພິ່ນ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງຕຸ່ນ?
ແມ່ນ.
ນີ້ ດຽວອັນສາວຜູ້ໄທຊິລົງໄປອັນຣີວິວອັນດິນເພິ່ນອີກທ່ານຜູ້ຊົມ. ດິນນ້ອງກະຢູ່ນຳອັນນ້າບ່າວບໍ່ລະ? ຂໍຢູ່ນຳນ້າບ່າວບໍ່?
ແມ່ນ.
ນ້ອງຢູ່ນຳ
ທີ່ຈິງກໍບໍ່ແມ່ນດອກດິນນ້ອງ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນ.
ອໍ
ຂໍຢູ່ອາໄສນຳເພິ່ນ.
ອາໄສຢູ່ນຳເພິ່ນເນາະລະ.
ພໍໄດ້ປູກເຮືອນຢູ່.
ຄັນມື້ໜ້າມື້ໃນມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນອັນນັ້ນໃຫ້ນະ ເຮົາຂໍໄດ້ບໍ່ລະ?
ຖາມເພິ່ນລອງເບິ່ງກ່ອນ ຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂໍລ້າໆ.
ເຮົາຖາມເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວຈະສາວຜູ້ໄທຊິພາລົງໄປອັນເບິ່ງດິນເບິ່ງດອນເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງປານໃດເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ກັນວ່າເພິ່ນປັນໃຫ້ກໍດີເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າ ເພິ່ນກໍຢູ່ດິນອັນນ້າບ່າວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຄັນເວົ້າເນາະ ເວົ້າເລື່ອງຊື່ອັນໃຈເພິ່ນບໍ່ດີ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອອກ ຊິກະຈັກຊິໄປຢູ່ໃສເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ. ຄັນເຮັດຜິດເພິ່ນກໍຄືຊິໄປທາງນັ້ນແຫຼະ.
ມີແຕ່ເຮົາກະເພິ່ນຊື້ຫຍັງກະໄປ ຊ່ວງນີ້ໄປກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ດິນເພິ່ນເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາເຮັດຫຍັງແບບວ່າເພິ່ນໃຊ້ເພິ່ນນັ້ນເນາະ ສ່ວນໜັກເພິ່ນກະຊວນໄປທາງໄຮ່ທາງສວນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກະຊວນຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ກະຊວນຢູ່. ໂອ້ ບາງທີຊ່ວງນັ້ນລາວເຮັດນາເດ້ ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນໄປຊ່ອຍຕີເຂົ້າຊ່ອຍເພິ່ນ.
ກໍໄປເນາະ. ໄປ. ນ້ອງກໍເຄີຍໄປບໍ່ດຳນານຳເພິ່ນກະ?
ນ້ອງບໍ່ເຄີຍໄປ.
ມີແຕ່ເຂົາອ້າຍຫັ້ນເນາະ. ແມ່ນ. ໄປຕີເຂົ້າເອົາແລ້ວເນາະ ຕີເຂົ້າມາ
ແລ້ວກໍນຳໄຮ່ຊ່ອຍເຂົາ.
ໂອ້ ຈະແມ່ນວ່າເພິ່ນໃຊ້ວຽກຫຍັງກໍແມ່ນຊຸມນ້ອງກໍໄປແລ້ວເນາະ ນ້າບ່າວໃຊ້ເນາະ.
ໂດຍ ໄປ.
ຕ້ອງເອົາໃຈເພິ່ນໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ແບບເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ໃຈເພິ່ນເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເພິ່ນໃຊ້ວຽກຫຍັງກໍໄປ ແບບວ່າ ເອີຍ ຈຸດນີ້ສາວຜູ້ໄທກໍຜ່ານມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ.
ໂດຍ.
ສາວຜູ້ໄທໄປອາໄສໄຟນຳເຂົາປ້າເຂົາລຸງ ອາໄສໄຟຫັ້ນແຫຼະ ອັນເຮືອນຊານຈະແບບດິນເອງ ມັນນີ້ໃຊ້ໄຟໃຊ້ຫຍັງກະ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ຫຍັງກະໄປລະ.
ໂດຍ.
ອາໄສຈະໃຊ້ນຳເພິ່ນເດ້.
ແມ່ນ.
ຄັນເຮົາບໍ່ໄປເພິ່ນກໍຊິປົດໄຟເຮົາເດ້.
ແມ່ນ.
ໄປ ສາວຜູ້ໄທກໍຜ່ານມາແລ້ວ ຈຸດທີ່ນ້ອງຢູ່ລະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຜ່ານມາແລ້ວ ສາວຜູ້ໄທນີ້ ຜ່ານທີ່ຈຸດນ້ອງຢູ່ດຽວນີ້ນະ ຜ່ານມາແລ້ວ ກະນ້ອງກໍມີແຕ່ເພິ່ນໃຊ້ຫຍັງກໍໄປເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຢູ່ນຳເພິ່ນເດ້.
ແມ່ນ.
ຄືຈຸດນີ້ນະຜ່ານມາແລ້ວ.
ອາໄສຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ແມ່ນໆ ຄືພໍ່ແມ່ກັບເພິ່ນໃຊ້ເພິ່ນກໍໄປນຳກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ໄປນຳກັນ.
ເອົາ ສູ້ໆ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຊິໄດ້ອັນນີ້ກ່ອນ ໄດ້ຕົວວຽກອັນສຳຄັນໃນຄອບຄົວເຮົາກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືສຳມະໂນນີ້ກ່ອນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍອັນໄປທີລະໜ້ອຍ ທີລະໜ້ອຍເອົາເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ປະ ເຮົາພາກັນລົງໄປເບິ່ງດິນຢູ່ລຸ່ມປະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຢູ່ເທິງນີ້ກໍຮ້ອນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແມ່ນ. ໄປ ພາກັນອັນລົງໄປອັນເລາະເບິ່ງດິນເພິ່ນ ແລ້ວກໍເບິ່ງອ້ອມເຮືອນເພິ່ນເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເດ້ ຫົວເຮືອນເພິ່ນກໍທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍ່ເພິ່ນອັນເອົາໄມ້ອັນອ້ອມໝົດເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປຕັດໄມ້ພຸງ. ບ່າວຈ້ອຍກໍຢືນລໍຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ດິນຂອງນ້ອງຕຸນໄດ້ ເພິ່ນອ້ອມໂຫນີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ສະບາຍດີ ເບັດກ້ອງມາໃສ່ນະ.
ເອີ ເບັດກ້ອງຫາບ່າວຈ້ອຍກ່ອນ.
ສະບາຍດີ. ດິນເພິ່ນງາມໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ດິນ
ດິນນ້ອງງາມໆເນາະ ບ່າວຈ້ອຍເນາະ. ຄັນ
ປະມານ 50 ຄູນ 50 ມົນທົນເລີຍ ດິນກວ້າງ ງາມໄດ໋ ເປັນພື້ນທີ່ລຽບງາມ.
ຄັນໄດ້ນີ້ນ້ອງຕຸນຄືຊິດີໃຈຂະໜາດນັ້ນ ນ້ອງຕຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ເປັນຂອງຕົວເອງ ວ່າຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ດິນ
ຖືກເລກ 800 ລ້ານ.
ບໍ່ ໝູ່ຮອດ 800 ເຮົາໄດ້ທີ່ດິນຢູ່ນີ້ກໍ ໂອ້ ສາທຸແລ້ວ
ກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ນຳໝູ່ນີ້ມັນໜັກໃຈບໍ່ຈ້ອຍ? ເອີ ມັນໜັກໃຈເດ້. ນີ້
ນອນກາງຄືນກໍ
ได้ดิน
คิด คิดอยากได้ของเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องตุ่นเพราะว่านอนฝันหั้นนะ
โดย
มันคือความฝันของเขาเจ้า ความฝันของแต่ละคนบ่คือกันในท่านผู้ชมบางคนฝันอยากเป็นนักบินบางคนฝันอยากเป็นนักฮ้อง แต่บางคนเขาฝันอยากได้ที่ดินเป็นของตัวเองอยากได้เฮือนเป็นของตัวเอง
มาเฮานี้ ของตัวเอง แม่
แม่น
ฝันของคนบ่คือกันเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความฝันของตัวเองเลยท่านผู้ชม
เพราะว่าเฮา
จงมีความฝันน่ะดีที่สุดแล้ว
ฝันไอ้เนาะเฮามาอยู่นำหมู่ผัดจักมื้อใดหมู่สิให้หมู่เฮาไปเนาะ
คือบ่จอยฝันอยากได้แสนซับนี่แหละ
แม่น
<laughs>
<laughs> ได้ไว้แสนซับ
สาวไทยน่ะฝันจะได้ยอดวิวปังๆท่านผู้ชม เฮามาเบิ่งสาวไทยหลายๆเด้อเนาะน้องตุ้นเนาะ
โดย
พอได้เฮามาซอยน้องเด้อท่านผู้ชมเบิ่งหลายๆเนี่ยสาวไทยก็ฝันบ่ได้ฝันไกลปานใดเด้อสาวไทยน่ะหลักแสนก็พอท่านผู้ชม เพราะว่ามีเคยได้นำหมู่เด้อยากได้เด้ เนาะบ่จ้อยเนาะ
แสนผู้ติดตามบ่
ยอดวิวบ่จ้อย
แสนทั้งยอดวิวทั้
เอายอดวิวไปก่อน
งแสนผู้ติดตาม
เนาะให้ขยับไป
อย่าเว้าหลายเอารถจักรขี่ก่อน
<laughs>
<laughs>
ผู้ใหญ่อัน เห็นอันรถจักรสัมปทานอยู่เด้อบ่ <laughs> เนาะน้องตุ้นเนาะ
โดย
อ้าวเฮือน้องตุ้นได้นี่ก็เอ้ยอ้ายก็ดีใจแล้วเนาะน้องตุ้นเนาะ
โดย
คะแนนเพิ่นได้เฮาก็ดีใจนำ
น้องได้ก็เฮาก็ดีใจท่านผู้ชมเฮาก็เบิ่งเฮาปิ้นมาทางนี้ก็แดดส่องท่านผู้ชม
เฮา เฮ็ดงานเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว
อยากให้น้องได้ก็น้องหันไปรับจ้างก็แบบ ไปนอนในป่าในดงเลยท่านผู้ชมเอ้ย
แม่น
ปุกตูบปุกกระต๊อบ
ปลุกกระต๊อบนอน
ปุกกระต๊อบนอนอยู่กลางป่าพุ่นแหล้วไปเฮ็ดไม้วิกเนาะ
แม่น
บ่จักยุงบ่จักหยังล่ะ
อยากให้น้องได้
อืม
อาบน้ำห้วยกินน้ำห้วยอยู่ภูอยู่ผาพุ่นอยู่เขาพุ่น
ดิน
บางบ่อนมีน้ำห้วยก็ไคบางบ่อนบ่มีแฮ่งกะแตก
เนี่ย เฮ็ดได้บัดนี้สิได้อาบน้ำอยู่บ่
นี่ขนาด
ก็ไปหาบ่อนใดน้ำห้วยแล้วก็บ่อนไกล
อยู่ในป่าในดงก็ยังงามเนาะ
ยังงาม
ๆโ
คันอยู่ในเมืองแฮ่งเพิ่นงามกว่านี้
โอ้ยสม
<laughs> ส้ม
เฮ็ดให้น้องเขิน
ส้มเดี๋ยวจะให้น้องตุ้นเอาเงินให้ขาส้มนี่นะ <laughs> น้องแบบเป็นคนตัวน้อยแต่
โดย
ไปกับความลำบากแล้วเพิ่นไปท่านผู้ชม ไปทางป่าไม่บิ๊กพุ่นเนาะน้องเนาะ
แม่น
แต่ว่าโอ้ยน้องนี่สู้ชีวิตดีท่านผู้ชม
อะไรก็สู้ๆ
สู้แบบสู้ไปนำกัน
โดย
เอ้ยอายก็สู้ไป แล้วก็ภารกิจเฮาก็เฮ้อมันสำเร็จเนาะ
โดย
ไปนำกันเลย
โดย
ให้มันได้ให้น้องทำสุขไป อัน สาวไทยถามพ่อเพิ่นก็จนน้ำตาคลองสาวไทยก็ โอ้ก็ดีใจเด้ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นก็ว่า เราก็เนาะมาอยู่หลายปีแล้วเพิ่นก็อยากได้ท่านผู้ชมเพิ่น
โดย
ก็บ่คิดว่าสิได้หั้นนะเพิ่นก็คันสมมุติเพิ่นไปแล่นไปเต้นก็เนาะบ่จ้อยเพิ่น
เพิ่น
บ่คิดว่าสิมีผู้มาช่วยเหลือบ่คิดว่าสิมีผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามา
ก็ อืม อืม
ต้องขอบคุณทางยูทูบเบอร์สายบุญทุกทุกท่านที่เข้ามาถ่ายทำชีวิตของน้องตุ่นนี้
ของน้องตุ่นเนาะ
บ่ว่าจะเป็นทีมงานทางใดก็ตามเฮาอยู่ในสายบุญแล้วก็ภารกิจอันเดียวกันเนาะจุดมุ่งหมายอันเดียวกันเนาะ
แม่น
เฮาก็ยินดีนำทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณขอขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาถ่ายทำครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ อีกอย่างน้องเพิ่นก็เป็นคนเมืองเซโปนเป็นสายเลือดอันเดียวกับบ้านบ่าวจอยนี่เนาะเฮาก็ดีใจในนามเป็นคนเมืองเซโปนคือกันท่านผู้ชม
ดีใจนำน้องเฮากะ เอาละเนาะ เฮากะเนาะบ่จ้อย อันค่ำละ
ค่ำละกลับแล้วบัดนี้
กลับแล้วบัดนี้ สาวไทยก็สิจบคลิปกับน้อง ให้น้องอยู่นั่นแหละ
สบายดี
นี่
เดินทางปลอดภัยเด้
นี่ เอา ขอบใจ ขอบใจ
ให้สุขภาพแข็งแฮง
เฮ้ย เด้อ เด้อ